สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการเชื่อมรีโมทคลิกหนึ่งร้อยหกสิบตัวใหม่นะครับ การที่จะมีรีโมทที่สองเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เราต้องเปิดช่องแบตออกมาก่อนนะครับ ที่อยู่ตรงพักเท้าด้านหน้า ขั้นตอนนี้เราต้องทำเพื่อที่จะเชื่อมตัวสัญญาณของตัวรถนะครับ กับแบตของตัวรถนะครับ ให้มันปล่อยสัญญาณหลอกออกมา แล้วก็จะเป็นช่องสีแดงนี้นะครับ แล้วเราก็เสียบกับแบตเข้าไปเลย หลังจากนั้นเราก็แกะรีโมทใหม่ของเราเมื่อเราเชื่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวรถก็จะปล่อยสัญญาณหลอกออกมา หลังจากนั้นให้เราเปิดของอันเก่าก่อนนะครับ แล้วก็กดที่ตัว smart key หนึ่งครั้ง มันก็จะขึ้นไฟที่หน้าจอนะครับ หลังจากนั้นเราปิดอันเก่า เราเปิดค้างอันใหม่ให้เป็นสีเขียว แล้วก็หมุนที่ตัว smart key หนึ่งครั้งนะครับ ตัวไฟเนี่ยก็จะกระพริบสี่ครั้งนะครับ กุญแจ นั่นหมายความว่าเรานั้นได้เซตตัวกุญแจเรียบร้อยแล้วนะครับ